ผนธุรกิจเท่าเทียมกับคนที่เปิด Diamond เช่นเดียวกันอ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าพี่ก็เปิดบอลสิเปิดไม่ต้องเปิด Diamond มีบางคนถามมาว่าชุดไหนแพงที่สุดครับชุดบอลแพงสุดครับทุกท่านครับ ชุดบอลแพงที่สุดครับเพียงแต่คุณจ่ายเงินเริ่มต้นน้อยที่สุดครับแต่ชุดไหนถูกสุดครับชุด Diamond ครับถูกที่สุดครับราคาต่อแพ็คถือว่าถูกที่สุดเพียงแต่คุณจ่ายเงินเริ่มต้นมากกว่าแค่นั้นเองนะครับดังนั้นต้องบอกได้เลยว่าสำหรับตรงนี้ทุกท่านมีสิทธิ์ครับในการที่จะเลือกแพ็คในการเริ่มต้นนะครับชุดยอดนิยมโดยส่วนใหญ่ของบริษัท lifewave ครับอยู่ที่ชุด Gold ครับนะฮะเพราะเป็นชุดที่ได้ห้าแพ็คครับคุณใช้เองคุณให้คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องใช้นะครับในราคาเริ่มต้นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับดังนั้นทุกท่านมีสิทธิ์ที่คุณจะเลือกในการเริ่มต้นไม่ว่าคุณจะเลือกด้วยแพ็คไหนก็ตามคุณมีโอกาสในการเป็นมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีได้ด้วย lifewave ทุกคนครับนะ ตัวแรกครับ Retail Bonus ครับ นะซื้อมาขายไปนั่นเองง่ายๆดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่าคนที่เปิดด้วยชุด Diamond นะครับแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ เอ็กซ์ สามสิบเก้า ของผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับราคาขายโดยทั่วไปนะครับ เอ็กซ์ สามสิบเก้า ของเราราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับถ้าคุณเปิดด้วยชุดโกนะครับตกเฉลี่ยแพ็คหนึ่งคุณอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ถ้าเกิดคุณไปขายนะครับผลิตภัณฑ์ เอ็กซ์ สามสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์คุณกำไรเท่าไหร่ครับห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ถูกไหมครับในขณะที่ถ้าเกิดคุณเปิดด้วยชุด Diamond ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เอ็กซ์ สามสิบเก้า จะเหลืออยู่ที่ประมาณแปดสิบเจ็ดเหรียญนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปขายในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบคุณก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยอ่าไปได้ขึ้นมาอีกเท่าไหร่ครับประมาณอีกเจ็ดสิบห้าเหรียญเช่นเดียวกันครับถ้าคุณเปิดบอลครับบอลราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญครับคุณไปขายหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญคุณก็กำไรอยู่ที่ยี่สิบห้าเหรียญดังนั้นมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากเลยครับทุกท่านครับมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากสำหรับ retail bonus นะ แพ็คแตกต่างกันทำให้สินค้ามีราคาพิเศษขึ้นทำให้ส่วนต่างมากขึ้นนั่นเองแต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่า lifewave เราไม่ได้ให้คุณต้องการขายครับแต่คอนเซ็ปต์คือใช้ดีแล้วบอกต่อครับนะใช้ดีแล้วบอกต่อเป็นยังไงครับทุกท่านครับมาดูตัวนี้ครับนะวันนี้ Monkey See Monkey Do ครับทุกท่านครับทันทีที่ผมเริ่มต้นนะครับในการที่สมัครเพื่อจะใช้ผลิตภัณฑ์ครับนะฮะผมสมัครด้วยชุดโกแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยเหรียญครับหลังจากนั้นผมใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะครับมีคนเข้ามาบอกเฮ้ยอยากจะใช้บ้าง Monkey See Monkey Do ครับผมก็บอกว่าไม่ต้องมาซื้อกับผมหรอกคุณสมัครเลยนะเป็นสมาชิกคุณจะได้สิทธิส่วนลดต่างๆเหมือนกับผมทุกอย่างเลย นะครับ นะไม่ต้องขายราคาเต็มครับมาสมัครเป็นสมาชิกครับทันทีที่เขาสมัครครับถ้าเขาสมัครเหมือนกับผมครับ นะฮะห้าร้อยเหรียญครับได้สินค้า เอ็กซ์ สามสิบเก้า ไปทั้งหมดห้าแพ็คนะครับเขาเราก็จะได้ค่าแนะนำซึ่งบริษัทจ่ายครับเป็นค่าแนะนำและขยายตลาดครับหนึ่งร้อยเหรียญครับ ดังนั้นวันนี้มีใครที่มาสมัครสมาชิกกับทุกท่านนะครับเราก็ว่าตามแพ็คเลยครับโอ้ยเขาสมัครโกไม่ไหวหรอกสมัครบอลได้ไหมได้ครับสมัครบอลเขาก็เราก็ได้สิบห้าเหรียญนะถ้าเขาสมัคร Silver เราได้ห้าสิบเหรียญครับแต่ถ้าเขาสมัคร Diamond เราได้สูงมีโอกาสได้สูงสุดถึงห้าร้อยเหรียญ นะครับ ดังนั้นทุกท่านครับนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดก็คือว่าแทนที่คุณจะต้องไปขายเขาไม่ต้องครับเพราะเวลาขายเขาก็บอกให้คุณลดราคาอยู่ดีดังนั้นให้เขาสมัครสมาชิกครับเราก็จะได้ค่าแนะนำตามนี้นั่นเองนะครับแต่จุดที่เป็นจุดสำคัญมากของ lifewave ในแผนตรงนี้นะครับคือคือนะครับ คือ เราไม่กดดันคุณครับ นะฮะเราไม่กดดันคุณครับวันนี้คนทุกคนไม่ใช่ว่าสามารถจะเริ่ม diamond ได้ครับคนทุกคนไม่สามารถจะเริ่ม gold ได้ครับแต่เราไม่กดดันครับวันนี้ทุกคนสามารถเริ่มต้นด้วยบรอนซ์ได้ไหมได้ครับและในเดือนถัดไปแค่ทำการอัปเกรดครับ อัปเกรดตัวเองอย่างเช่นผมเริ่มต้นครับชนะสิทธิ์สมัครกับคุณแนทแล้วกัน นะฮะผมสมัครด้วยบรอนซ์ก่อนผมเริ่มต้นผมมีเงินประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญผมอยากลองใช้ก่อนได้ครับคุณแนทรับไปสิบห้าเหรียญครับบริษัทจ่ายค่าแนะนำหลังจากนั้นเดือนมาผมใช้หมดแล้วดีมากเลยผมอยากจะซื้ออีกทำยังไงครับผมอัปเกรดตัวเองเป็น silver ได้ครับ silver เนี่ยเท่ากับว่าดูนะฮะราคาสามร้อยเหรียญกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะครับ silver คือสามแพ็คครับบรอนซ์คือหนึ่งแพ็คถ้าวันนี้นะครับผมจ่ายส่วนต่างอีกเท่าไหร่ครับอีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญผมได้ตัว เอ็กซ์ ที่ได้มาอีกสองแพ็คครับแปลว่าอะไรครับผมซื้อในราคาถูกลงนั่นเอง เห็นไหมครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับและจุดที่สำคัญที่สุดคือทันทีที่ผมอัปเกรดครับคุณแนทเองนะครับเคยได้ผมไปสิบห้าเหรียญแล้วปกติถ้าผมอัปเกรดไป silver ผมได้เท่าไหร่ครับห้าสิบเหรียญใช่ไหมครับคุณแนทรับไปแล้วสิบห้าเหรียญผมได้รับส่วนต่างอีกสามสิบห้าเหรียญ เช่นเดียวกันดังคุณแนทได้รับส่วนต่างอีกสามสิบห้าเหรียญครับดังนั้นถ้าผมอัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆครับ แปลว่าอะไรครับตัวของผู้แนะนำก็จะมีโอกาสได้รายได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกเลยว่าสำหรับผมมัน humble มากๆมันถ่อมตนมากๆเลยในการที่บริษัทเปิดโอกาสให้คุณได้ลองใช้ครับจากชุดเล็กๆแล้วสามารถอัปเกรดตัวเองไปตลอดเวลาได้แต่บางคนบอกฉันจะเปิด diamond เลยได้ไหมได้ครับคุณจะเปิด gold ได้ไหมได้ครับดังนั้นต้องบอกเลยว่านี่คือนะครับสิ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆและการอัปเกรดของเราครับไม่ระบุระยะเวลาครับคุณจะใช้ไปแล้วสามเดือนอัปเกรดก็ได้ปีหนึ่งแล้วอัปเกรดก็ได้นะครับดังนั้นนี่คือจุดที่เป็นเขาเรียกว่าไม่กดดันนะครับไม่กดดันใครใดๆทั้งสิ้นเพราะเรามั่นใจว่าเราอยากให้คุณใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนนั่นเองนะครับนี่คือแผนที่สองของเรานะครับมาแผนที่สามครับทุกท่านครับ นะฮะใน detail นี้ผมจะไม่ลงเยอะนะเพราะถ้าเจาะแผนนานแน่นอนนะครับอย่างที่สามของเราครับ นะฮะตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องของการสร้าง community ครับทุกท่านครับเป็นเรื่องของการสร้าง community เรานึกภาพนะครับว่าทันทีที่วันนี้เนี่ยมีผู้ที่มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น ภายใต้องค์กรของคุณนะครับตั้งแต่ซ้ายสุดกับขวา สุดไปนะครับดูภาพนะครับนะตัวผมนะครับมีคนที่ใช้ครับ หนึ่งถึงสอง คนครับหลังจากนั้นเสร็จเขามีการบอกต่อไปครับสิ่งที่การบอกต่อค่าแนะนำเราได้อยู่แล้วครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับเราดูภาพเนาะบางคนสมัครเข้ามาใหม่ บางคนเป็นลูกค้าเก่าบางคนซื้อใช้บ้างไม่ซื้อใช้บ้างนะครับแต่ทั้งหมดคะแนนครับที่อยู่ในฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเราจะถูกนำมาคิดในการจับคู่จ่ายให้กับเราทุกอาทิตย์ครับ จับคู่จ่ายให้เราทุกอาทิตย์ดูภาพนะครับดูภาพนะฮะจับคู่จ่ายให้เราทุกอาทิตย์ครับยกตัวอย่างเช่นนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ ในคะแนนฝั่งซ้ายมีคนสมัครใหม่เข้ามาเรารู้จักไม่รู้จักไม่รู้นะมีคนที่เป็นคนเดิมซื้อสินค้ากับเรากับบางคนที่เคยซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างกลับมาซื้อบ้างครับปรากฏว่าฝั่งซ้ายมีคะแนนรวม หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนครับฝั่งขวามี เก้าร้อย คะแนนครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือบริษัทจะจ่ายเป็นค่าไซเคิลให้กับท่านได้ครับคือนะครับ ข้างไหนคะแนนเยอะกว่าดึงออกมาครับหกร้อยหกสิบข้างไหนคะแนนน้อยกว่าดึงออกมาสามร้อยสามสิบครับเมื่อหกร้อยหกสิบกับสามร้อยสามสิบเราจะเรียกว่าหนึ่ง cycle ครับซึ่ง cycle บริษัทจ่ายอยู่ที่ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ นะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณนะฮะ ฝั่งซ้ายคุณมี หนึ่งพันห้าร้อย ฝั่งขวาคุณมีเก้าร้อยนะครับหกร้อยหกสิบดึงได้สองครั้งครับก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เห็นไหมครับสามร้อยสามสิบดึงได้สองครั้งครับก็เลยกลายเป็นหกร้อยหกสิบรวมกันแล้วจับคู่กันสอง cycle สัปดาห์นี้ผมได้รับเงินจากการที่มีคนใหม่เข้ามาอันนี้ยังไม่รวมค่าแนะนำนะมีคนเก่ามาซื้อมีคนเพื่อนของเพื่อนแนะนำคะแนนเกิดขึ้นตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์วันพุธผมรับเงินหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับ สามพันห้าร้อย บาทโดยประมาณ ว้าว ต่ออาทิตย์นะต่ออาทิตย์นะจันทร์ถึงอาทิตย์วันพุธรับเงินจันทร์ถึงอาทิตย์วันพุธรับเงิน ยอดเยี่ยมไหม นะฮะแปลว่าและที่สำคัญครับดูนะฮะคะแนนเหลือไหมครับเหลือครับ เพราะเราจับเสร็จคะแนนเหลือพอคะแนนเหลือทำยังไงครับยกยอดครับไปในสัปดาห์ถัดไปครับ ตั้งให้คุณอีกแปลว่าอะไรครับแปลว่าทุกคะแนนที่เกิดขึ้นซ้ายและขวาคนที่กินหรืออะไรก็ตามคะแนนไม่หายครับไม่มีการล้างคะแนนทิ้งใดทั้งสิ้นเพียงแค่จับคู่ให้คุณจ่ายในอาทิตย์นี้แล้วที่เหลือตั้งให้คุณในอาทิตย์หน้าครับ ง่ายไหมครับ ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วครับทุกท่านครับดังนั้น binary bonus นะครับ binary bonus คือการสร้าง community ของผู้ใช้สินค้าภายใต้คุณครับ เรานึกภาพเนาะคนที่เขาใช้ไม่ต้องเป็นนักธุรกิจก็ได้นะมีคนเป็นลูกค้าเข้ามาซื้อใช้เขาซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างบางคนซื้อทุกเดือนนะบางคนเพิ่งสมัครเข้ามาเสร็จแนะนำเพื่อเข้ามาทุกคะแนนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ล่างสุดถึงบนสุดนับเป็นคะแนนจับคู่ให้คุณทุกสัปดาห์ ดีไหมครับ ช่วยคนมีสุขภาพไม่พอนะครับคุณได้รายได้ด้วยคุณนึกภาพนะฮะ ถ้าวันนี้มีคนพันคนอยู่ในองค์กรคุณซึ่งคุณอาจจะรู้จักคนจริงๆแค่สิบคนก็ได้ แล้วเขาแพสคุณทุกวันแปลว่ารายได้คุณเกิดขึ้นตลอดเวลา นะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไม เอส พี ดี นะครับหลายๆท่านมีรายได้หลักสิบล้านยี่สิบล้านต่อเดือน เพราะอะไรครับเขาสร้าง community ขนาดใหญ่ของผู้ที่รักสุขภาพโดยการใช้ lifewave นั่นเองว้าวทุกท่านครับมันง่ายๆแค่นี้เลยครับใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับนี่คือแผนที่สามของเรา นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับคุณมีโอกาสได้รับโบนัสจับคู่มากขึ้นเรื่อยๆครับ manager คุณมีโอกาสรับโบนัสจับคู่ได้ถึงสามสิบคู่จ่ายไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญต่อสัปดาห์หรือ สี่หมื่น กว่าบาทต่อสัปดาห์ครับถ้าเกิดคุณเป็น Director นะครับคุณมีโอกาสจับคู่ที่สูงสุดห้าสิบคู่และมีโอกาสรับรายได้สูงสุดต่อสัปดาห์อยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อสัปดาห์หรือประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทครับ ต่อสัปดาห์นะฮะไล่จะไปเลยครับจนท้ายที่สุดแล้วคุณเป็น Senior Director President Presidential Director คุณมีโอกาสรับสูงสุด สองพันห้าร้อย เหรียญต่อสัปดาห์หรือเดือนนึงคุณรับได้สูงสุดประมาณ สามล้าน สามจุดหนึ่ง ล้านนะ นี่เฉพาะแค่องค์กรที่เกิดจากการที่ใช้ดีแล้วบอกต่อลงไปเรื่อยๆเพียงแค่อะไรครับใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อจบแค่นี้ครับทุกท่านครับ ง่ายไหมครับง่ายมากครับนะครับเห็นไหมครับนี่ข้อที่สามแล้วนะข้อที่สี่สุดท้ายครับข้อที่สี่สุดท้าย เนาะ ทุกท่านครับ นี่คือไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดครับ ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุด นะครับวันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องไปสร้างไปซื้อแฟรนไชส์แมคโดนัลล์ไม่ต้องไปซื้อแฟรนไชส์อเมซอนไม่ต้องไปซื้ออะไรฮะทุกท่านท่านสามารถมีแฟรนไชส์ของตัวเองได้ครับโดยการใช้ asset ของคนที่ท่านเชิญเข้ามาครับทันทีที่วันนี้ท่านเชิญคนเข้ามายกตัวอย่างเช่นนะครับพี่รัฐเชิญผมเข้ามาเป็นนักธุรกิจผมขยายไปเท่าไหร่ก็ตามผมมีรายได้จากการจับคู่เท่าไหร่ก็ตามครับ บริษัทจ่ายค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์กับพี่รัฐ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยกตัวอย่างเช่นผมได้รายได้ หนึ่งแสน บาทนะครับบริษัทจ่ายค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ครับดูนะฮะ หนึ่งแสน บาทนั้นเกิดจากคะแนนของผมครับ ที่ผมได้ต่อสัปดาห์ถูกไหมครับและคะแนนนั้นส่งใครด้วยครับส่งพี่รัฐข้างบนด้วยเนาะเพื่อจับคู่จ่ายตัว binary cycle bonus และไม่พอครับบริษัทจ่ายค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ให้ครับกับผมก็คือว่าถ้าวันนี้นะครับตัวผมเองได้รายได้ หนึ่งแสน บาทพี่รัฐได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของผมครับก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทคำถามคือได้ใครจ่ายครับบริษัทจ่ายค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ให้กับผู้นำ ทุกท่านครับแล้วลูกของผมนะครับจับโบนัสได้หก cycle ขึ้นไปนะครับได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่รัฐนะครับในขณะที่หลานของผมจับโบนัส cycle ได้สิบ cycle ขึ้นไปพี่รัฐได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพที่ทุกคนได้เห็นอย่างนี้นะครับก็คือลองนึกภาพนะฮะ ถ้าวันนี้มีผมสี่คนนะครับซึ่งเป็นลูกของพี่รัฐได้คนละ หนึ่งแสน บาทพี่รัฐได้คนละ สองหมื่นห้าพัน บริษัทจ่ายค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ให้พี่รัฐอีก หนึ่งแสน บาท ทุกท่านครับ ด้วยแผนอย่างนี้ พี่รัฐจะรักผมไหมครับ รักมากกว่าลูกอีกครับ ทุนว่าด้วยแผนอย่างนี้ทำให้คนในองค์กรเรารักกันไหมครับ เรารักกันครับ เพราะทุกความสำเร็จของผม คือความสำเร็จของพี่รัฐ ดังนั้นสิ่งที่พี่รัฐจะทำก็คือการทำทุกวิถีทางให้ผมประสบความสำเร็จ อาชีพที่สวยงามขนาดนี้ มีไหมครับทุกท่าน วันนี้คุณไปทำงานบริษัท นะแข่งแย่งชิงดีกันเพราะเบอร์หนึ่งมีได้แค่คนเดียว วันนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการคุณกล้าสอนสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกน้องคุณไหมครับ ไม่กล้าหรอกครับ เพราะคุณสอนไปเขาก็ไปเปิดแข่งกับคุณครับ แต่ณวันนี้ในธุรกิจนี้ครับ ในธุรกิจนี้ คนเราช่วยกันในการพัฒนาธุรกิจ และทุกความสำเร็จของคนข้างล่างเราคือความสำเร็จของเรา คุณคิดว่านี่คือธุรกิจที่สวยงามไหมครับ มันสวยงามมากๆครับทุกท่านครับ และนี่คือ overall ทั้งหมดนะครับ ที่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่าเรารู้จักกับ lifewave มากขึ้นนะครับ เราจะรู้จักกับ lifewave มากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต stop share นิดนึง นะฮะ ผมว่าเรารู้จักกับ lifewave มากขึ้นนะครับ แล้ววันนี้นะครับ สี่เสาหลักที่สำคัญที่สุดในการธุรกิจ lifewave หนึ่งฮะ บริษัท นะครับ The Life Way and the Lifetime นะครับ The Life the Life the Lifetime and the Life Place นะครับ The Life Place คืออะไร ที่นี่เรามี Inventor ซึ่งเจ้าของเป็นผู้ผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยตัวท่านเอง ท่านไม่ได้ไปรับผลิตภัณฑ์ของใครมาแล้วทำธุรกิจ แต่นี่คือผลิตภัณฑ์ของท่าน นะครับ เรามี เจ้าของบริษัทที่มีมองถึงเรื่องของคุณค่าของการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ นะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวไม่มีคู่แข่ง ผมพูดเสมอว่าคู่แข่ง lifewave มีแค่สองมีแค่สองอย่าง เชื่อกับไม่เชื่อ มีแค่นี้ครับเชื่อกับไม่เชื่อ นะครับ เชื่อเพราะเขาใช้แล้วเกิดผล ไม่เชื่อคุณลองใช้ดูครับ นะครับ ไม่เชื่อคุณลองถ้าไม่เกิดผลกับคุณ รับไปสามสิบวันเราคืนให้ เราคืนเงินให้ เรารับประกันความพึงพอใจในระดับนั้น นะครับ The Life Space นะครับ The Right Time ครับทุกท่าน ณ วันนี้นวัตกรรมหนึ่งเดียวของโลกมาอยู่ในมือทุกท่านและท่านรู้แล้ว อยู่ที่ท่านครับจะจับมันไหวไหม นะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเราเพิ่งเปิดมาได้หนึ่งปีกับอีกประมาณสักแปดเดือนนะครับ เราจะฉลองครบรอบสองปีกันในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ ดังนั้นตลาดในเมืองไทยยังอีกกว้างใหญ่มากๆนะครับ อยู่ที่ว่าวันนี้เราจะเริ่มใช้ให้เป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ แล้วบอกต่อให้เกิดธุรกิจใหม่ นะครับ สามครับ เรามีรูปแบบของแผนการตลาดที่ต้องบอกว่า simple เรียบง่าย นะครับ ผมจะไม่บอกว่าจ่ายเยอะหรือจ่ายมาก ทุกท่านเห็นอยู่แล้วนะครับ แต่มัน simple และมันเรียบง่ายนะครับ เพียงแค่คุณเริ่มต้นในการใช้ให้เกิดผล เมื่อใช้ดี คุณบอกต่อ ต่อให้คุณไม่อยากบอกต่อ จะมีคนมาถามคุณเองว่าคุณไปทำอะไรมา และทันทีที่คุณเปิดปากธุรกิจ คุณก็เริ่มต้นขึ้น นะครับณวันนี้เนี่ยในประเทศไทยของเราอยู่ที่ผมบอกครับเราเริ่มต้นในปีแรกด้วยผลิตภัณฑ์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเก้า ตัวเดียวครับเราได้ยอดขายเกือบสามร้อยล้านบาท นะครับและเราเรากำลังจะพัฒนาตัวของธุรกิจและบริษัทของเรานั้นเติบโตขึ้นไปผมบอกแล้ว lifewave ถึงพันล้านแน่นอนครับคราวนี้สำคัญที่สุดพันล้านบริษัทนี้ไปถึงพันล้านไม่สำคัญครับเพราะเขาถึงแน่นอนแต่พวกเราจะอยู่ตรงไหนครับ ระหว่างจับมือไปกับเขาแล้วไปพันล้านด้วยกันแล้วถึงวันนั้นรายได้คุณเท่าไหร่หรือคุณจะรอให้เขาถึงพันล้านเสร็จแล้วคุณจะไปอยู่ปลาย นะดังนั้นโอกาสวันนี้มาแล้วนะครับเพียงแค่คุณเริ่มต้นในการตัดสินใจครับตัดสินใจที่จะมีสุขภาพที่ดีตัดสินใจที่คุณจะนะครับย้อนวัยตัดสินใจที่คุณจะถือครองนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมไว้ในมือไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นที่บรอนซ์หรือไดมอนด์ก็ตาม นะครับเพียงแค่คุณตัดสินใจนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับถือว่าเป็น introduction แล้วกันนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงพอดีเลยนะครับเป็น introduction กับผมเองนะครับชนะสิทธิ์ดีหารักษ์ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท lifewave ประเทศไทยนะครับและอย่าลืมนะครับว่าเรายังมีในส่วนของ online session นะครับดีๆมากมายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนการตลาดนะครับเรื่องผลิตภัณฑ์ใครอยากรู้ลึกขึ้นมากขึ้นนะครับหรือเป็นเรื่องของระบบนะครับในเรื่องของการใช้ระบบ Back Office ไอ พี แอล ต่างๆนะครับเราพบกันได้ทุกอังคารแล้วก็พฤหัสนะครับสามารถเป็นเพื่อนกันได้ครับที่ ไลน์ at lifewave Corp นะครับแล้วก็ Facebook lifewave Thailand นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ นะครับก่อนจากกันไปเนาะตามธรรมเนียมผมนะฮะถ่ายรูปกันครับนะถ่ายรูปกันนะฮะถ่ายรูปกันท่านใดนะครับ สะดวกเปิดกล้องเปิดนะ